ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็มีข่าวดีมาบอกกันนะครับเป็นข่าวดีเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับที่สายฟรีไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าในเดือนนี้ทางเซิร์ฟไทยนะครับเขาก็จะแจกสกินใหม่ถึงสามสกินเลยนะสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่สกินแรกเลยนะครับก็คือสกินใหม่ของเอเซนกานะครับณตอนนี้กิจกรรมก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราก็ต้องสะสมนะครับในส่วนของชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกล็ดหิมะถุงมือดาวตกกระดิ่งแล้วก็ลูกแก้วคริสต์มาสให้ครบนะครับเมื่อเราสะสมครบแล้วนะครับเราก็สามารถกดรับสกินใหม่ของเอเซนกาได้ในทางด้านมุมล่างซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ปีหนึ่งอ่ะจะแจกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าพลาดรอบนี้ก็ต้องรอปีหน้านะถึงจะวนกลับมานะครับใครที่เป็น main ก็ไม่ควรพลาดนะครับ นี่ครับระดับ limited ส้มนะครับถ้าใครอยากดูเอฟเฟกต์ก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะฮะ นี่นะครับ เอเซนกา แล้วก็วิธีการหาชิ้นส่วนนะครับ สามารถหาได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับนี่ฮะ ก็จะมีล็อกอินสะสมหนึ่งวันเข้าเล่นโหมดจับคู่หรือจัดระดับนะครับ หนึ่งเกมแล้วก็เข้าเล่นกับเพื่อนนะครับในโหมดจับคู่หนึ่งเกมนะครับเมื่อเราทำภารกิจเสร็จนะครับก็ให้เรามากดรับชิ้นส่วนนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนหน้าหนาวนะชิ้นส่วนนี้นะครับเมื่อเรากดรับมันจะสุ่มชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดหิมะถุงมือดาวตกกระดิ่งหรือลูกแก้วนะครับมาให้กับเรานะครับเป็นแบบสุ่มนะดูครับกดรับครับแบบนี้ ก็จะได้รับมาเป็นลูกแก้วนะครับสองลูกแบบนี้นะฮะ ถ้าเรานะครับได้ซ้ำนะครับก็สามารถกดแชร์ได้ครับเนี่ย แชร์ให้เพื่อนได้ยอมรับครับแล้วก็ นี่ครับกดแชร์แล้วก็สร้างโค้ดฮะ แบบนี้ พอเราได้โค้ดมาเราก็ไปส่งให้เพื่อนนะครับหรือ ไอ ดี สำรอง แล้วก็วิธีรับโค้ดอ่ะให้เรามากดคำว่ารับนะครับตรง มุมล่างขวามือนะครับ แบบนี้แล้วก็วางโค้ดลงไปครับแล้วก็รับโค้ดแบบนี้สามารถรับได้วันละหนึ่งโค้ดนะ จากเพื่อนนะครับกิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมจนถึงจนถึงสิ้นเดือนอ่ะไม่ยากนะครับได้ทุกคนแน่นอนนะกิจกรรมนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินใหม่เอเซนกานะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือการแจกสกินใหม่ของทอนนะครับสกินใหม่ทอนอ่ะกิจกรรมนะครับจะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบนะครับยี่สิบธันวาคมจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมอ่ะ เป็นกิจกรรมส่งของขวัญนะอาจจะเหมือนปีที่แล้วนะครับ ที่ส่งของขวัญน่ะ ที่แจกสกินของชิปนะฮะ ก็จะเป็นการเลือกของขวัญนะครับในแต่ละกล่องมาแต่ละสีนะครับ อย่าเลือกผิดนะฮะ เพราะว่าถ้าเลือกผิดก็จะไม่ได้รับสกินของทอนไปเลย เหมือนปีที่แล้วนะครับ นี่ก็อย่าพลาดนะครับเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ skin นี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ใหม่ของทอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ skin ใหม่ของ Dolia skin Dolia นะครับกิจกรรมนะครับจะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเลยนะเห็นไหมครับมุมบนขวามือนะฮะ เป็น skin ต้อนรับปีใหม่อันนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อีกเช่นกันนะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นป้าย เอ ไอ ซี นะครับกิจกรรม นี่ครับของรางวัลตามนี้สามารถมาแลกได้นะครับส่วนนี้มี skin อยู่นะ นี่ครับกล่องเขียว เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ประมาณนี้ อันนี้ก็คือกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับส่วนอย่างต่อมานะครับที่เราจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็คือกิจกรรม skin ใหม่นาคอสระดับ mythical นะครับกิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันที่เฮ้ยนานมากเลยครับเพื่อนๆวันที่ สอง มกราคมปีหน้าเลยนะ นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้ skin นี้ก็เตรียมคูปองไว้ สี่พันหกร้อย คูปองนะครับรับรองว่าได้แน่นอนครับประมาณนี้นะครับถ้าเหมานะประมาณ สี่พันหกร้อย คูปองนะครับนี่เลย นี่ครับ เป็นกิจกรรมรังผึ้ง เมื่อเปิด ห้า ช่องนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์สังหาร เปิด สิบสอง ช่องนะครับจะได้รับนะครับในส่วนของแพ็คนะครับเป็นรูปโปรไฟล์อีโมจิท่าเต้นนะครับและเมื่อเปิดครบ ยี่สิบเก้า ช่องจะได้รับนะครับในส่วนของป้ายประกาศ แล้วก็ปุ่มโจมตีนะฮะ skin ตอนนี้อัปเดตเข้ามาแล้ว ใครอยากได้คือแบบต้องต้องแพงนิดนึงนะครับ เป็น skin collab จากเกม Hok นะครับหรือ Honof of King นะฮะ skin เนี้ยไม่มีท่าเดินออกบ่อนะ ไม่มีท่าเดินออกบ่อ นี่ครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับนี่เลย ใครเป็น main ก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าปีหนึ่งอะระดับ mythical นะครับจะมาไม่เกิน สามถึงสี่ ครั้งเท่านั้นนะ นี่ครับ ปรับแต่งปุ่ม skin ต่างๆ นี่ครับ skin นี้มีเอฟเฟกต์สองแบบ ก็ประมาณนี้นะครับในการมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติของเอเซนกานะครับ นี่นะครับ skin เอเซนกา เป็นเอฟเฟกต์ธีมคริสต์มาสนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับเป็นเอฟเฟกต์ของ skill ที่หนึ่ง นี่ครับ skill หนึ่ง แล้วก็ skill สองครับ จะเป็นการปาบอลสีทองออกไปนะครับแล้วก็แช่แข็งเป้าหมาย แบบนี้เลยครับ นี่นะฮะ นี่ครับ skill สอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill ultimate นะครับจะเป็นการปล่อยรถไฟเข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับแล้วก็จะมีดาววนรอบตัวเป้าหมายนะครับเป็นเอฟเฟกต์แสงสีทองนะครับแล้วก็สีเขียว นี่นะครับชึบ นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin แอสเซนกานะครับส่วน skin ต่อมานะครับเป็น skin ใหม่ของทอนะครับ skin นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เช่นกันนะครับนี่นะครับโมเดล เสียดายนะครับ skin สวยอะโมเดลสวยมากนะครับแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะคือโคตรเสียดายเลยนะ นี่ครับของทอน ชึบ เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวในเกมกันนะครับว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับ สำหรับของทอนนะ ดูนะครับเอฟเฟกต์นะฮะการโจมตีปกติ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็ skill หนึ่งครับนี่ skill หนึ่ง แล้วก็ skill สองครับ นี่ครับ skill สองแล้วก็ ultimate ครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ใหม่ของทอนนะฮะ ชึบ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น skin ของ Dolia นะครับนี่นะครับของ Dolia เสียดายนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ แต่ก็ยังดีนะครับทางเซิร์ฟก็แจกฟรี ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดูกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ